อะไรหลวงพี่
เฮ้ย
Să-ți dau un da, dar cel mai de preț, dar fără
เนี่ย เฮ้ย
อะไร
niciun ban, ban.
เฮ้ยเอาตังค์มาร้อยนึงเดี๋ยวกูจะกลับวัด
Sunt inutile, tile, numai
ตังร้อยนึง อะไร
เอาตังค์ร้อยหนึ่งกูจะกลับวัดเร็ว
puștii gheață-mi dai aripile, pile.
วัดหลวงพี่อยู่แถวนี้ป่ะเดี๋ยวผมไปส่ง
În Jamaica sau în Chile, Chile, inima face bom, bom
เฮ้ย กูเอาบุญมาให้มึง ให้กูร้อยหนึ่งกูกลับวัดจบเลยแต่งตัวก็ดีมีตังค์ร้อย
ผมไม่
numai pentru
หนึ่งเปล่า
ผมไม่มีอ่ะร้อยนึงอ่ะ
tine.
เฮ้ยไม่มีได้ไงแต่งตัวก็ดีฮะ
E,
ไม่หลวงพี่จะเอาร้อยนึงไปทำอะไร
e,
เอาร้อยหนึ่งกูจะกลับวัดไงเดินทางกลับวัดไง
ก็ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปส่งนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วขอร้อยหนึ่งไม่ได้ไงวะ
หลวงพี่มึงมาด่าอะไรกูอย่างนี้เนี่ย
e.
เอาก็มึงงกทำไม
ฮะ
N-ai răspuns la telefon,
ขอแค่ร้อย เดียว มึงมาให้มึงไม่ชอบไง
พาปลอมมะเนี่ย
พอปลอมแต่ถ้ามึงไม่ให้กูร้อยหนึ่งกู
pe balcon
เดินกลับวัดนะเว้ย
și o să vezi cu ochii
เดี๋ยวถ้ามึงไม่ให้กูนะมึงก็ไม่ต้องกลับเหมือนกันน่ะมึงก็เดินกลับเหมือนกันน่ะมึงก็เดินกลับเหมือนกันน่ะ
อะไรอะไรเฮ้ย
Și
แจกูเฮ้ย
așa cu chitara mea. Dacă nici așa nu-ți place, ea mai zboară în Panama.
มานี่นี่เฮ้ยมึงมึงมานี่นี่ เฮ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ย
Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine.